สวัสดีค่ะ พบกันในช่องเขยไทยสะใภ้บัลแกเรียนะคะ วันนี้เราพามาเก็บผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มีชื่อว่ามูสมูล่านะคะ ตอนนี้ก็คือแบบยังกินไม่ได้นะคะ ต้องเอาไปทิ้งไว้เก็บแล้วก็เอาไปทิ้งไว้ในบ้านนะคะ วางไว้เอาวางไว้ก่อนให้มันนิ่มๆก่อนนะคะ ถึงจะเอามากินได้นะคะ ตอนนี้ยังแข็งอยู่กินไม่ได้นะคะ เอ่อส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นต้นควีนนะคะ ควีนนะคะ ลักษณะของลูกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แม่ย่าก็เอามาทำเหมือนคล้ายๆแบบแช่อิ่มไว้นะคะ ไว้กินในหน้าหนาวนะคะ อันนี้เรามาเก็บอยู่ที่สวนหลังบ้านนะคะ ช่วงนี้อากาศก็จะเย็นๆหน่อยนะคะ สิบองศาประมาณนี้ค่ะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใกล้จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว พวกผักอะไรก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เดี๋ยวหิมะจะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ เอาตะกร้าเล็กมาเก็บค่ะ เก็บที่สวนหลังบ้านเนี่ยค่ะ ลักษณะลูกมันจะเป็นแบบเนี้ย เขาที่เคยอ่านในเน็ตนะคะ เขาจะบอกว่ามันจะเป็นเหมือนแอปเปิลค่ะ แอปเปิลที่แบบเป็นลักษณะเหมือนแอปเปิลนะคะ ที่ผิดปกตินะคะ ก็คือเก็บทุกปีละค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ที่บัลแกเรีย แต่ว่าไม่เคยกินนะคะ แม่ย่าบอกว่าที่ตลาดมีขายนะคะ โลนึงก็ประมาณ ห้าสิบ บาทไทยประมาณนี้ค่ะ สองเล็บถึงสามเล็บประมาณนี้ แต่มันจะไม่ค่อยเห็นเป็นส่วนมากนะคะ ต้นนี้ไม่รู้ว่าเกิดจากการชำ แม่ย่าไปตัดมาชำหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะปีก่อนๆที่ไปเก็บคือไปเก็บกันในป่านะคะ เพิ่งจะได้มาเก็บต้นเนี้ย เก็บได้อยู่ประมาณสอง สัก สักสองปีเองอะค่ะ ที่ ที่ได้เก็บ เราก็จะเก็บฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเก็บฝั่งที่ลูกมันโตๆก่อน อีกฝั่งหนึ่งสัก สี่ห้า วันค่อยมาเก็บนะคะ แม่ย่าบอกว่าให้รีบมาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวฝนตก มีฝนอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวลูกมันเสียหรืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อากาศเย็น ใบไม้ก็แห้งหมดแล้วอะค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเอาไปเก็บกันเลยนะคะ ว่าจะได้เยอะไหม และนี่ก็คือผลงานที่เราเก็บได้นะคะ น่าจะได้หลายโลอยู่ นี่ใส่ถุง ใส่ถุงเก็บไว้นะคะ ก็ทิ้งไว้จนกว่ามันจะนิ่มนั่นแหละค่ะ ถึงจะได้เอามากินนะคะ ตะกร้านี้หอบมาจากเมืองไทยนะคะ นี่ยัดใส่กระเป๋ามาเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ ตะกร้าของสามีคุณตา พี่สาว พี่สาวของยายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเขยไทยสะใภ้บัลแกเรียด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ และก็ลาไปด้วยบรรยากาศนะคะ ภายในหมู่บ้าน ภูเขารอบหมู่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ